วันนี้เราจะมาแนะนำร้านซูชิ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแหละนะครับ อีกร้านหนึ่งเป็นร้านปลาดิบแล้วก็ร้านที่มีเนื้อวากิวด้วยนะครับ ก็โคตรถูกถูกถูกอีกแล้วนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน เราจะบอกว่าอะไรดีอะ
ชินคันเซ็นซูชิ
คือ
นี่ชื่อร้าน
เออโอเค มันไม่มี เมนูแล้วไง ชื่อร้านซิงคัน Shinkanzen shushi ครับ อ๋อ นี่ไงเมนูอยู่นี่นี่เอง นี่ ร้านนี้อยู่ตรง สยามครับนะ ตรงที่ เอ่อเขาเรียกอะไร ปากทางถนนอังรีดูนังที่ออกตรงพารากอนนั่นแหละนะครับ อยู่ริมถนนเลยนะ โคตรถูกถูกมากๆเลย เดี๋ยวไม่ให้ดูในเมนูเอาดูดูนี้ดีกว่า นี่วันนี้ที่ผมสั่งนะครับ ก็คือว่า อันเนี้ยคือข้าวหน้าเนื้อคารูบิ ราคาหนึ่งร้อยเก้าบาท นี่ มีไข่ดองด้วย แล้วก็ นี่คือข้าวหน้าเนื้อวากิวอะ วากิวด้ง วากิวด้งนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท สุดยอด อันนี้อูด้งไม่รู้กี่บาทนะ
ร้อย ร้อย
เออไม่รู้อะร้อยต้นๆเนี่ยแหละนะ
เออไม่ใช่
แล้วก็วากิวโร อันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท อันนี้ซูชิ ห่อสาหร่ายวากิว อันนี้คำละยี่สิบห้าบาท ไอเนี่ยโหโคตรเจ๋งเลยว่ะ อันนี้คำละสิบเก้าบาทอะ
เนื้อออสเตรเลีย
ซูชิเนื้อย่างออสเตรเลียครับ อืม คือทั้งหมดเนี้ย ทั้งหมดที่คุณเห็นอยู่อ่ะ มัน มันคือเนื้อวากิวกับเนื้อออสเตรเลียรวมๆกันเนี่ยนะ มีเนื้อคารูบิด้วยนะ สนนราคา หกร้อยสี่สิบแปดบาท รวมน้ำด้วยก็น้ำที่นี่ก็ถูกนะ น้ำคือแบบว่าแบบน้ำโค้กน้ำเก๊กฮวยน้ำอะไรเงี้ยยี่สิบห้าบาท น้ำเปล่ายี่สิบบาท สรุปวันนี้คือทางโต๊ะเนี่ยหกร้อยเก้าสิบห้าบาท อืมถูกมากถูกมากๆเลยแบบ เออ จริงๆแล้ว ถ้าใครไม่ชอบกินเนื้อก็ ปลาดิบ คือจะบอกว่าที่เนี่ยซูชิมันเริ่มต้นคำละสิบเอ็ดบาทว่ะ นี่ แสงมันไม่เห็นนะแม่นี่ เนี่ยคำละสิบเอ็ดบาท แล้วแบบมันก็มันมีตั้งแต่สิบเอ็ดบาทสิบสามบาทสิบห้าบาท จนถึง ฟัวกราหกสิบเก้าบาท ตับห่านนะครับเนี่ย นะ แล้วพวกพวกพวกปลาดิบอะไรพวกเนี้ยแม่งแบบว่าโคตรถูกเลย เก้าสิบเก้าบาทห้าสิบห้าบาทอะไรเงี้ยซาซิมิหอยเชลล์ร้อยหกสิบห้าบาท เออ ถูกมากถูกมากถูกมาก เนี่ยพวกโรอย่างเงี้ยพวกโรอย่างเงี้ยถ้าเป็นกินพวกแบบว่า ฟูจิอะไรอย่างเงี้ยมันแบบร้อยกว่าบาทขึ้นหมดอะ ร้อยแปดสิบนะมั้งเนี่ยแต่ว่านี่แบบ เจ็ดสิบเก้าบาทเอง เฮ้ยตัวไม่สั่งกุ้งเทมเทมปุระโลอ่ะวัน
ก็ลองกินนี้ก่อนเดี๋ยวกินไม่หมด
อ๋อ เก้าสิบเก้าบาทเองกุ้งกุ้งเทมปุระโลนะ นะ อ่ะพอน่าจะน่าจะแค่นี้แหละนะนี่ข้าวหน้าปลาดิบข้าวหน้าปลาแซลมอนเนี่ยแบบประมาณแบบร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเลย เนี่ย เออ แต่ถ้าแบบคือแฟนพันธุ์แท้เนื้อเนื้อวากิวอ่ะก็ต้องอันนี้แหละนะครับ เนี่ยโอ้โหแบบ ทีเด็ดทีเด็ดนะครับ อ่ะ โอเคนะแค่นี้แหละ